ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมคลิปนี้เนี่ยครับผมเป็นการทำแลบผมกับแม่ซักผ้านั่นเองนะครับผมนี่ครับผมก็ดูเพลินมากๆเลยนะครับผมนี่ครับผมซักผ้าไปแบบอย่างรวดเร็วเลยนะครับผมนี่ครับผมผมก็เป็นคนล้างผ้านั่นเองโอเค น้ำที่สองนะครับผมเทน้ำไอที่หนึ่งทิ้งแล้วก็รอน้ำที่สองนะครับผมนี่แล้วก็เอาเสื้อผ้าใส่นะครับผมแล้วเราก็ทำการล้างกันอีกรอบเลยนั่นเอง ตอนนี้ก็รอน้ำอยู่นะครับผม รอน้ำเต็มแม่ก็กำลังซักเสื้อผ้า อีกอันหนึ่งนั่นเองนะคะผม เป็นเสื้อกันหนาวนั่นเอง โอเค ตอนนี้น้ำยังไม่ได้เยอะนะคะผม เราก็ต้องรอ โอเค ตอนนี้น้ำได้เยอะแล้วเราก็ทำการล้างผ้าเลยนะครับผม นี่เลยครับผม ล้างผ้าไปแบบนี้เลยนั่นเองนะคะผม ล้างไปแบบรวดเร็วเลยทีเดียว นี่เลยครับผม ล้างผ้าไปอย่างรวดเร็วเลยนั่นเองนะคะผม นี่เลยครับผม โอเค แม่ผมก็ทำการล้างช่วยด้วยนะคะผมเป็นน้ำที่สองนั่นเอง นี่เลยครับผมแล้วก็ทำการซักเสื้อผ้าไปแบบนี้เลยนั่นเอง นี่ครับผมก็ได้ทำการเปลี่ยนมุมกล้องนั่นเองนะคะผมเนื่องจากยายจะมาลดผักนั่นเองนะคะผมกลัวมันจะโดนกล้องนั่นเอง นี่เลยครับผมก็ทำการซักไปแบบนี้เลยนั่นเองนะคะผมนี่เลยครับผมซักไปแบบรวดเร็วเลยนั่นเองนะคะผมคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ